สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าชุมชนเขาค้อ ทุ่งกังหันลมเขาค้อ วันนี้มา เก็บของแปลกๆไปให้ชมนะครับ นี่มะเขือการ์ตูน แล้วพอดีเห็นต้นต้นหวาย เดี๋ยวจะลงไปดูเก็บภาพต้นหวาย เห็นบรรยากาศอยู่เห็นแวบๆต้นหนึ่ง นะครับ เพราะว่าโอกาสที่จะได้ชมได้ดูเนี่ย โอกาสมันหายาก เพราะว่า หวายที่จะต้นต้นโตขนาดนี้ต้อง อยู่ในป่า อยู่ในป่าที่ ที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็อยู่ป่าลึกนะครับ เพราะว่า ถ้าเขาปลูกเองเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ตัดสับหน่อ นะครับ พอดีเห็นต้นมัน ต้นยาวประมาณสี่เมตรห้าเมตร ก็เลยจะ ลงมาเก็บภาพใกล้ๆนะครับ แบบใกล้ชิด ครับ เอาแบบใกล้ชิดเลย ตอนนี้เราก็เดินลงมาเพื่อที่จะ เอาภาพไปฝาก เอฟ ซี นะครับเนี่ย ถือว่า ชันอยู่นะ แต่ว่าเห็น ความสวยงามของธรรมชาติ ก็เลยจะมาเก็บภาพ นี่ครับ หวายที่เราที่เข้าไปจักสานกันนะครับ ตัวตรงนี้จะเป็นเง่าของมันนะครับ เนี่ย เป็นเง่า เนี่ย เป็นเง่าเป็นต้นหวาย แล้วถ้าเกิดว่าเราปล่อยปล่อยตามธรรมชาติเนี่ย มันก็จะ เลื้อยนะครับ เลื้อยไปตามเกาะเนี่ย เกาะเกาะต้นไม้ขึ้นไปเรื่อย เลื้อยไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้จะ เป็นลำของหวายนะครับผม นี่ครับ น้ำ น้ำเยอะเหมือนกันนะ นี่ครับ ดูนะครับเนี่ย ขึ้นมาตรงนี้สองเมตร ตรงนี้สามเมตร สี่เมตรขึ้นไป ห้าหกเมตรนะครับ ห้าหกเมตรได้ นี่ครับ นู่นนะครับ ขึ้นไป โอ้ ไม่ใช่ห้าเมตร น่าจะเป็นสิบเมตรได้นะครับเนี่ย นู่นครับ ยอดมัน นู่น โอ้โห มอง นู่นครับ ยอด นู่นครับ ยอดหวาย นะครับ ที่เรามองมาจากข้างบนตรงนู้นอ่ะ เห็นจากด้านบนก็เลยลงมาเก็บภาพบรรยากาศ นี่นะครับ ดู นี่ต้นหวาย สูงเป็นสิบเมตรเลย สวยงามนะครับเนี่ย เนี่ยต้นหวาย โอกาสที่จะหาดูอย่างนี้ ยากมากเลยนะครับ ยากมาก ถือว่าน้อยนะฮะน้อย พบเจอได้น้อย เพราะว่าส่วนมากเขาก็จะสับหน่อไปทำอาหารหมด โอกาสที่ต้นหวายจะเจริญเติบโตเป็นเถายาวขึ้นไปอย่างเงี้ย รวมๆสิบเมตรเนี่ย ถือว่าน้อยมากเลยนะครับ วันนี้เก็บบรรยากาศ เก็บภาพ ภาพที่หาดูได้ยากนะครับ มาฝาก เอฟ ซี ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติ นะครับต้นมันนู่นฮะ ตรงนู้นเป็นเง่า เป็นเง่านะ นะครับ เง่ามันมีต้นอ่อนแทงหน่อขึ้นมาอีก แล้วมันก็จะกลายเป็นลำต่อไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับ จากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติ ช่องคนรักป่าและการท่องเที่ยวนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ